หมอช้างทักแรง ชะตาเศรษฐีนอนกิน นับเงินล้านจนนิ้วล็อก สี่วันเกิดนี้ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทาง ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านใดที่เกิดในสี่วันต่อไปนี้ เตรียมตัวรับความรวย หมอดูทุกสำนัก ได้คัดดวงชะตามาเป็นที่เรียบร้อย ว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น จัดว่าโดดเด่นมากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ ในช่วงกลางปี ตัวเลขมาปลดหนี้ ได้จับเงินแสน นอนกองเงินล้าน ตัวท่านนั้นคงเหนื่อยมามากเกินพอไปแล้ว ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นอนใช้เงินล้านแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นอนใช้เงินล้านในคานี้ เหตุเพราะว่าดวงชะตานั้น ซื้อหวยสองตัวสามตัว ก็จะได้จับเงินหมื่น เงินแสน แต่หากว่าซื้อลอตเตอรี่ เตรียมตัวถูกหวยรางวัลชุดใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง เงินล้าน หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่ผ่านมา มีการย้ายของดาวพระราหูครั้งใหญ่ ส่งผลโดยตรงกับดวงชะตาของแต่ละวันที่แตกต่างกันไป และหากว่าตัวของท่านนั้น เป็นผู้ที่เกิดสี่วันเกิดดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ นิมิตอันดีที่ตัวท่านกำลังจะได้รับโชคใหญ่ โชคใหญ่ในครั้งนี้ เขาจะมาช่วยปลดหนี้ ทำให้ลืมตาอ้าปาก รวมถึงคิดสิ่งใด หวังสิ่งใด ครั้งนี้ก็จะได้สมดังปรารถนา ซื้อรถ ปลูกบ้านหลังใหม่ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และรวมถึงท้าวองค์ปู่เวสสุวรรณนั้น ในวันนี้ท่านจะมาให้โชค ให้ลาภครั้งใหญ่ ตัวท่านไม่ต้องกระเสือกกระสนต่อไปอีกแล้ว เหนื่อยมามากเกินพอไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่ผ่านมา ขอให้มันผ่านพ้นไป นับแต่นี้เราจะมารับสิ่งดีๆ มารับเงินรับทอง โดยมีโชคลาภ ถูกหวยรวยหนักกับเขาบ้าง หากว่าตัวท่านนั้นเป็นผู้ที่เกิดในสี่วันเกิดดังต่อไปนี้ หมอดูแต่ละสำนักนั้น ท่านจะคัดดวงชะตาออกมา ดวงชะตาของคนแต่ละวันเกิดนั้น จะมีความแตกต่างกันออกไป และต้องขอบอกเลยว่า สำหรับในเดือนพฤษภาคมนั้น หากวันเกิดใดก็ตาม ที่ดวงชะตาไม่แข็งพอ เป็นดวงชะตาที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก รับรองเลยว่า ดวงจะตกและตกหนักมาก แต่หากว่าดวงชะตาของใครดี เป็นคนดวงแข็ง เป็นคนดวงแรง แรงด้วยโชคลาภ แรงด้วยเงินสด ตัวท่านนั้นจะมีกระแสเงินสดครั้งใหญ่ มาพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิต ไม่ต้องทุกข์ยาก เหนื่อยยาก ลำบากใจอีกต่อไป สิ่งใดก็ตามที่มุ่งมาด มุ่งมั่นปรารถนา ต้องการให้สำเร็จ จะสำเร็จใจที่เป็นบุญกุศล สิ่งไหนก็ตามที่เป็นอุปสรรคและปัญหา สิ่งต่างๆเหล่านั้นพลันหมดสิ้นมาลายหายไป ในการถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น จะดูที่ทานบารมี และสี่วันเกิดนั้น มีดังต่อไปนี้ วันเกิดที่หนึ่งได้แก่ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้น เรียกได้ว่าดวงชะตาเสือนอนกิน เพราะว่าตัวท่านนั้นไม่ต้องลงทุนมาก แต่ได้กำไรเยอะ เปรียบดังการซื้อหวย การซื้อหวยในครั้งนี้ ต่อให้ตัวท่านนั้น ปิดตาจับหลับตาซื้อ สุ่มหยิบสุ่มซื้อ รางวัลที่หนึ่ง ก็ยังเข้ามาหา พลิกชะตาฐานะ ให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ในชั่วข้ามคืน ตัวท่านนั้นยังมีบุญบารมีเดิม ที่มาช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตา ทำให้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เป็นที่นับหน้าถือตา มีทั้งบุคคลทั่วไป และเทวดาคอยดูแลปกปักรักษา หากว่าตัวท่านนั้นทำการซื้อหวย หรือแม้แต่ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องถามตัวท่านก่อนว่าท่านมีความมั่นใจมากน้อยเพียงใด หากว่าตัวท่านนั้นมีความมั่นใจเต็มที่แล้ว ขอปล่อยให้สบายสบาย ไม่ต้องไปคิดมาก แต่หากตัวท่านนั้นไม่มีความมั่นใจในตัวเลขเลย ก็ต้องขอบอกให้รู้เอาไว้เลยว่า ท่านนั้นไม่ต้องไปกังวลเช่นเดียวกัน เพราะบุญเก่าบารมีเดิมที่จะส่งผลในครั้งนี้ หากว่าจะสรุปนั้นจึงหมายความก่อนสิ้นปีนี้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะพลิกดวงชะตาชีวิต จากร้ายให้กลายเป็นดี จากที่ไม่มีให้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เตรียมตัวไว้เลย ตัวท่านนั้นจะต้องไปขึ้นเงินล้านที่กองฉลากพลิกชะตาฐานะ ชีวิตถูกหวยรวยใหญ่อย่างแน่นอน วันเกิดต่อมาได้แก่ผู้ที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารนั้น จัดเป็นดวงชะตาที่มีความโดดเด่น ไม่แพ้กว่าวันอื่นๆ เหตุผลเพราะให้สังเกตว่านับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ดวงชะตาของตัวท่านนั้นที่มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คำว่าโดดเด่นนั้นหมายความว่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะทุเลาเบาบางลงเป็นอันมาก ในทางตรงกันข้าม สิ่งที่เรามุ่งมา่และปรารถนานั้นจะสำเร็จได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก และอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเข้ามาให้เรานั้นได้ต้องตัดสินใจอยู่บ้าง ขอให้ตัวท่านตัดสินใจด้วยความระมัดระวัง เพราะหากเปรียบแล้วก็เป็นเหมือนกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ดวงชะตาของเรานั้นจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราโดยตรง หากว่าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นตัดสินใจสิ่งใดไปแล้วเป็นสิ่งที่ที่ดี เป็นสิ่งมงคล รวมถึงเกื้อกูลกับดวงชะตาของเรา สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม จะประสบความสำเร็จทุกอย่าง แต่ในการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภนั้น ผู้ที่เกิดวันอังคาร มีดวงชะตา ดวงเศรษฐี ซึ่งดวงชะตา ดวงเศรษฐีนั้น หมายความว่า ต่อให้ตัวท่านนั้น ปิดตาจับหลับตาซื้อ สุ่มหยิบสุ่มซื้อ รางวัลที่หนึ่ง ก็ยังเข้ามาหา พลิกชะตาฐานะ ให้เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน งวดเดียวเป็นเศรษฐี วันเกิดต่อมาได้แก่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะมีความพิเศษมากกว่าวันเกิดอื่นๆเล็กน้อย เหตุว่าตัวท่านนั้นเป็นวันครู ซึ่งวันครูโดยอุปลักษณะนิสัยแล้ว เป็นคนที่มักให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ซึ่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้น ต้องพึ่งดวงชะตาแบบนี้ ทำให้คลายความกังวลว่าตนเองนั้นมีดวงชะตาโชคลาภที่ดีหรือไม่ ก็ต้องบอกกันแบบตรงๆไปมาว่า ดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นเป็นอันดับต้นๆ แต่หากจะทักถามดวงชะตาอันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินและการงานนั้น การเงินและการงานนับตั้งแต่นี้จะมีกระแสเงินสดเข้าหามากยิ่งขึ้น ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาอย่างแรงมาก ที่จะสามารถปลดหนี้ปลดสินของตนเองได้ รวมถึงธุรกิจการงานใดๆก็ตามที่ตัวท่านนั้นได้ทำการลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุนที่ลงไปนั้นจะแปรเปลี่ยนมาเป็นกำไร เรียกว่าตัวท่านจะมีทุนในการต่อทุน หรือจะเป็นเงินต่อเงิน ก็ตามแต่จะสามารถเรียกได้ แต่รับรองว่าธุรกิจที่ทำนั้นไม่มีคำว่าเจ๊งอย่างแน่นอน ในส่วนของการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภก็จัดว่าเป็นดวงชะตาที่ไม่ธรรมดาเป็นอย่างยิ่ง เหตุเพราะว่าตัวท่านนั้นทำบุญทำทานมามาก เป็นคนที่เสียสละมาเยอะ สิ่งใดยอมได้ก็ยอมแบบนี้ ย่อมเกิดในส่วนของกัลยาณมิตรทางธรรม ค่อนข้างมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามาให้โชค จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เงินล้าน วันเกิดสุดท้ายได้แก่ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นั้น เรียกได้ว่า หลังจากผ่านพ้นแรมสิบห้าค่ำเดือนหก ดวงชะตาก็มีความโดดเด่น และจะได้จับเงินเจ็ดหลักในวันนี้ หากว่าตัวท่านนั้น ทักถามว่า ทำไมถึงก่อนหน้านี้ ดวงชะตาถึงมีความเหนื่อยยากลำบากเหลือ ก็ต้องขอบอกเอาไว้ว่า มันเป็นช่วงอยู่ในการพิสูจน์ดวงชะตาของเรา หากท่านใดที่ผ่านมา แล้วไม่มีอะไรนับตั้งแต่นี้ไป จะทำให้ดวงชะตาของตัวท่านตกได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานที่ดวงชะตานั้นก็ถือว่าดีขึ้นมาก หากว่าตัวเรานั้นทำธุรกิจการงานใดๆก็ตาม แล้วรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังไม่ค่อยพอใจในส่วนของรายได้ หรือกำไรเท่าที่ควร แม้ทำงานประจำนั้นก็ยังต้องการรับโบนัสและการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากว่าตัวท่านนั้นต้องการ ท่านก็จะได้สมดังปรารถนาอย่างไรก็ดี สำหรับดวงชะตาของท่าน ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น องค์ปู่ฤาษียังทักบอกอีกว่า ดวงชะตาแบบนี้จัดเป็นดวงชะตาโภคทรัพย์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า กำลังจะมีเงินมีทองครั้งใหญ่ ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้แล้ว ยิ่งท่านใดก็ตามที่ได้ทำการซื้อหวย หรือแม้แต่สลากกินแบ่งรัฐบาล ต่อให้ท่านปิดตาจับหลับตาซื้อ สุ่มหยิบสุ่มซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็ยังเข้าหา เตรียมตัวเดินทางไปขึ้นเงินที่กองฉลากได้เลยค่ะ เพราะคุณจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังด้วยนะคะ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ